สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวตามสัญญานะครับผมก็คือเครื่องประดับแห่งความตาย หก ดาวหรือว่าแหวนเดธนั่นเองครับ ซึ่งที่ผมถามในคอมเมนต์ใต้คลิปทดสอบสไปเนี่ยมีหลายคนเห็นด้วยว่าอยากให้ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาผมก็เลยจัดเต็มครับไปเติมโปรโมชั่นแล้วก็เลือกแหวนแห่งความตายเข้ามาใช้นั่นเองครับโดยแหวนนี้ครับก็เมื่อโจมตีปกติหรือว่าตีตอบโต้ครับจะมีโอกาสติดเดธถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันอ่ะผมก็เลยใส่ rudy ครับเพราะว่า rudy เนี่ยของผมเป็นสายตอบโต้ไงก็จะตอบโต้บ่อยหน่อยก็จะออกไปตีบ่อยนั่นเองครับทำให้มีโอกาสติดเดทมากขึ้นนะครับก็เลยถอดอัมพาตออกไปใส่ให้ลิงแทนนะครับโอเคนะครับมาทดสอบกันดูว่ามันจะติดบ่อยขนาดไหนนั่นเองนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับก็จะใช้ทีมเดิมไปก่อนนะครับผมอ่ะ นี่ครับก็จะใช้ rudy ไว้หน้าสุดนะครับเพื่อให้มันโดนยำนั่นเองแล้วก็มีโอกาสตอบโต้ไปแล้วก็ลิงนะครับผมลิงใส่อัมพาตหกดาวที่เหลือเหมือนเดิมนะครับผมไอรีนสไปแล้วก็เอสนั่นเองโอเคไปดูกันว่าจะตีติดเดทบ่อยขนาดไหนนะครับผม เอาเลยครับโอ้โหทีแรกติดเลยครับสุดยอดครับผมแหม่ rudy ครับ ก็ rudy สามสิบแปดนะครับผมถ้าเวลสี่สิบก็จะมีโอกาสตีติดมากกว่านี้นะครับอันนี้มีคนทดสอบมาแล้วครับ ก็คือว่าถ้าเราแบบว่าเวลต่ำๆเนี่ยไปตีอ้าวโอ้โหสุดยอดครับตีติดสองเดทเลยครับ ยังอธิบายไม่จบเลยเนี่ยสุดยอดมาก แหมแต่ว่าเดทสองตัวเมื่อกี้ครับไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เนื่องจากมันเป็นซอมบี้ได้แบบนี้ไงเดทมันก็หายไป แต่ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะตีสองทีติดสองทีเนี่ยสุดยอดมากครับดวงดีแน่ๆเลยครับ อืมเอามาพลาดอีกต่างหากครับแบบนี้ชนะสบายครับหรือเปล่าวะเนี่ย เจอพี่โป้ฟาดแล้วเนี่ยขวดใหญ่เลยเนี่ย นี่เนี่ยโอ้โหสามทีครับเฮ้ยทำไมมันติดง่ายวะเนี่ย เออดวงดีใช่ไหมเนี่ย โอ้ยถ้ามันติดแบบนี้ตลอดนะสุดยอดครับ พี่โป้ครับมีวงม่วงๆอ๋อตายเลยครับติดอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ยผมไม่ได้ใช้โปรโกงนะเนี่ยเอ้ยมันไม่ติดบ่อยอย่างวะ <laughs> เมื่อกี้นะครับก่อนที่จะมาถ่ายคลิปเนี่ยก็ มันติดไม่บ่อยขนาดนี้นะ <laughs> โอ้โหแบบว่าได้โชว์เพื่อนๆมั้งแหมโชว์ใหญ่เลยนะ เจ๋งครับเจ๋ง อ่าทีมผมเนี่ยก็มีข้อเสียตรงที่ ไม่มีตัวเร่ง turn เท่าไหร่นอกจาก rudy กับเอสนะครับทำให้เสียเวลามาก แบบว่าเจอซอมบี้เนี่ยเสียเวลาจริงๆครับ มันไม่ตายครับตียังไงมันก็ไม่ตายอ้าวแบบนี้แหละ มีอันนี้มาช่วยครับก็คือเดทนะครับ โอ้ยถูกใจมากเลยครับติดบ่อยขนาดนี้ครับ โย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 แบบนี้แหละครับเสียเวลาเห็นไหม ใช้ skill เดียวครับผ่านไปสิบกว่าวิแล้วเนี่ย <laughs> แล้วคิดดูครับมีกี่ตัวครับ อย่างพวกไอรีนพวกสไปซ์ใช้ skill มาเรื่อยๆครับไอ้นี่ก็ไม่ตายครับผม อ่ะต้อง บัมเข้าไปครับ rudy ครับ ติด death เปล่าไม่ติดครับผม ไม่ติดนะครับ โอเคแข็งครับแต่ว่าแข็งแบบนี้ครับ ตีได้ครับผม โอ้ยแล้วหมามาเห่าในตอนนี้เนี่ยขออภัยด้วยนะครับ โอเคเดทแล้วครับเรียบร้อยนะครับผม ตาแรกประทับใจมากครับแหวนเดทครับสุดยอดครับแสดงผลบ่อยสุดๆเลยครับประมาณ สี่ห้ารอบหรือเปล่านะ โอเคมาดูรอบที่สองกันนะฮะอ่ะ ดูครับว่ารอบนี้นะครับจะตีติดเดทบ่อยแบบเมื่อกี้หรือเปล่านะฮะโอ้ยมียูชินนะครับผม มียูชินกับต้าเฉียวนะครับ นี่ครับยกโล่ไว้ก่อนพ่อสอนไว้ครับกลัวตายอ้าวเวรกรรม ต้าเฉียวเอาโล่ออกไปแล้ว เปิบ เปิบ รอ rudy ฟันนะครับผมอยากดู rudy ฟันคนเดียวแหละในคลิปนี้นะครับ อยากรู้ว่าจะติดม่วงๆแบบเมื่อกี้ไหม อ่ะ โอ้ยโดนสามเป้าครับท่านี้ปราบ เฮ้ยแหม rudy ไม่โต้วะ rudy เนี่ยเปอร์เซ็นต์โต้เยอะนะเนี่ยไม่โต้ซะงั้นน่ะโด ก็ใส่เสื้อโต้สองชิ้นแล้วก็อัญมณีโต้นะครับสำหรับ rudy อืมหืมโต้ไปครับโต้ไป เปิบไม่ติด <laughs> ไม่เป็นไรครับ เอ้ย ทำไมตานี้ rudy ไม่ค่อยโต้เลย ฟอร์มไม่ดีเหรอฟอร์มตกครับ ว่ารอบนี้ครับตีไม่ติดเดทเลยสักครั้งครับเนื่องจากได้ฟันไปทีเดียวใช่ไหม ได้ฟันไปทีเดียวเองครับก็เลย ไม่โชว์เดทเท่าไหร่ครับไม่เป็นไรมาดูกันต่อครับ มาทดสอบกันต่อเรื่อยๆนะ เอาจนกว่าผมจะพอใจแล้วกันโอเคตาที่สามนะครับผม ไอรีน่าหนึ่งครับโอ้แปลกมากครับไอรีน่าหนึ่งแล้วก็มีแบล็กโรสนะครับผม โอ้โหแบบว่าได้ออก skill ก่อนซะด้วยครับ speed ผมด้อยกว่านะเนี่ยโอ้โห ผมมาไอรีนผมตายเกิดไปแล้ว นี่แน่ วู้ฮู้ อ้าว โอ้โหไอรีนไปแล้วสองชีวิตนะครับยังไม่ทำอะไรเลยครับผม อ่ะตอบโต้ไปครับ rudy ครับ โอ้ยไม่ติดครับรอบนี้ครับรอบที่หนึ่งนะครับผม อ่ะยกโล่ครับผม โอ๊ยไปแล้วตัวที่สองไม่เป็นไรครับผมว่าน่าจะยังไหวอยู่มั้ง เริ่มเรียบร้อยฮะเดนโลนะครับผมโอ้โหติดแข่งด้วยครับสปายยอดเยี่ยม อ่าสำหรับแบ็คโรดครับมันตอบโต้ไม่ได้นะมันการตอบโต้อยู่นะครับผมร่างเงาเงานั่นแหละ นี่แน่การนักเหรอ เจอลิงเป่าซะนี่ สงสัยรอบนี้ rudy จะไม่โชว์เดทครับนั่นไงว่าแล้วครับ <laughs> rudy ไปตีประมาณ หนึ่งถึงสอง ทีใช่ไหมตาเนี้ยก็ไม่ติดนะครับผมไม่เป็นไร ดูกันต่อครับเล่นสิบตาเหมือนเดิมนะครับผม อ่าตาที่สี่นะครับเริ่ม ไอ้ย่าเจอเจฟนะครับผม อ้าวติดแข็งแบบนี้โอเคครับเพราะว่าถ้าเราไปสกิดมันครับ damage ก็แรงครับผมดูนะครับ damage จากพลังโจมตีของสไปนั่นเองครับ อ้าวติดเดทแล้วครับแหมรอบแรกจัดเลยครับ rudy ผม สุดยอด อ้าวลิงเกือบตายครับโดนเจฟสะท้อนนะครับ ตอบโต้ไป โอ้ยไม่โต้อีกแล้วเวรกรรม บางอ่านมาก โอ้ยตายคู่นะครับ โอเคตานี้ไม่น่ามีปัญหาครับชนะแน่นอนครับเหลือแบบนี้นะฮะ ลุมเลยนะครับผม เรียบร้อยครับ ตานี้ออกตีหนึ่งครั้งติดเดทหนึ่งรอบนะครับผม เจ๋งเป้ง โทษทีหมามันเห่านะครับมัน อ้อนเจ้าของประมาณนี้แหละ <laughs> อ่ะเครอที่ห้าอ่ะรอบที่ห้าครับขอไปรอบที่ห้านะครับ กดบี้ไปเลยนะครับ ก็เนี่ยทุ่มเติมให้เพื่อนๆชมเลยนะแต่ว่าลึกๆแล้วผมก็อยากได้นั่นแหละ <laughs> ก็เอารายได้จาก YouTube นี่แหละมาเติมนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับอยากดูอะไรคอมเมนต์ได้ครับอยากให้ผมทำอะไรนะครับเต็มที่นะครับ ถ้าน่าสนใจจริงๆผมก็จะทำให้นะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับ ตอบโต้ไปเปิ๊บไม่ติดนะครับ แหม ก็ทีมนี้นะครับที่ผมใช้อยู่เนี่ย อาทิตย์ที่ผ่านมาครับขึ้นไปถึง ห้าพันสามร้อย นะครับผมอ่ะ ไม่รู้ว่าไปได้ยังไงครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่เคยได้คะแนนเกิน ห้าพัน เลยครับสำหรับ arena นะ ก็ถือว่าโอเคมากครับดีใจครับ เปิ๊บตีไปแล้วสองรอบไม่ติดนะครับผม ก็ซอมบี้เนี่ยก็มีโอกาสติดเดทได้นะ เปิบไม่ติดนะครับผม แบบว่าตาแรกเนี่ยโอ้โหติดบ่อยสุดๆครับผมนี่งงเลยอะ ไม่ติดรัวๆครับ สามสี่ รอบแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร พี่โป้แข่งแล้วครับ โอ้ยหมื่นสอง แล้วก็อัมพาตหนึ่งครับ เรียบร้อยเหลือโป้หนึ่งนะครับตายแน่เอง <laughs> โอเคมาดูตาที่หกกัน โอ้ยรำคาญหมาจุงเบยเนี่ยมันเห่าไม่หยุดเลยครับ หมาผมเองแหละ <laughs> โอเคตาที่หกครับ rudy ครับอยู่หน้าครับโต้โอ้โหโต้รอบแรกครับติดม่วงเลยครับผมสุดยอดครับ ติดช็อตต่อครับไอรีนนะครับ และแบบนี้มันจะเหลือหรือเปล่าครับอ่าแบบนี้ผมได้เปรียบสุดๆนะครับผม อืมหือไปอีกรอบหนึ่งแต่ว่ารอบนี้ไม่ติดครับ ถ้าติดเดสซ้อนกันนะ ก็จะเด้งตายทันทีครับสำหรับตัวนั้นครับ แล้วก็ฟื้นมาเป็นซอมบี้สำหรับกีพารัง อ่ะโต้ไปครับ ปึ๊บไม่ติด <laughs> ได้ลุ้นนี่ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยติดไม่ติด <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนจิ้มครับอือหือ rudy ผมเลือดเหลือน้อยละอ้าวโอ้โหสุดยอดครับติดไปอีกหนึ่งครับสะใจจริงๆ <laughs> ดีมากโอ้โหได้เปรียบสุดๆนะครับตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวลิงจะแยกร่างออกมา โอ้โหสามเป้าพอดีครับสุดยอด ป้าบป้าบ ใส่สไปซ์ลงทีมเนี่ยก็ติดคริบ่อยขึ้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อิทอรพีไม่ไอทอรพี ฟันไปเลยครับแต่ว่าผิดตัวนะครับผม อ้าว เมื่อกี้ผิดตัวอันนี้ถูกตัว <laughs> อ่ะเหลือตัวนี้นะครับเป็นตัวซอมบี้ครับโอ้ติดแข็งอีกครับโอ้โหโดนฟาดใหญ่เลย <laughs> โอเคครับสไปซ์ ออก skill แบบนี้ครับเรียบร้อยครับ ตาที่หกผ่านไปนะครับผม ก็ถือว่าอยู่ในขั้นพอใจมากนะแหวนเดทอันนี้นะครับติดบ่อยพอสมควรนะครับ ตาที่เจ็ดครับ โอ้ยมีสไปซ์แบบนี้ไม่ติดนะครับผม เอ้ยเมื่อกี้มันทำไมมันซูมอย่างนั้นวะ ก็ต้องให้ เอส ใช้ skill ไว้ก่อนครับสำหรับผมนะมันจะได้ไม่มีการสถานะของสไปซ์นั่นเองครับ อ่ะตอนนี้ก็ดูไปขำๆแล้วกันครับ โอกาสติดตอนนี้เป็นศูนย์นะครับ ต้องให้มันซอมบี้ขึ้นมาครับ เช่นกีพาลังหรือว่าจะเป็นไทโอนะฮะ อ้าว มันดันใช้แทนครับผม เวรกรรม โอ้เรียบร้อย ปืบ อ้าวอันนี้ท่าช็อตอยู่แล้วครับ อยากให้ rudy โต้อะ นั่นได้โต้แล้ว <laughs> แต่ว่าโต้ตัวนี้ครับ ยังไงก็ตายครับ ติดเดทไหมเนี่ย ไม่ติดครับ ถ้ามันติดมันก็จะแสดงผลให้ให้อ่านออกนะ มันจะขึ้นคำว่าเดทไง นี่แหละครับ เสียเวลานิดนึงฮะ เอามาพาดครับ ลิงผมก็ติดอัมพาต อ่า อัมพาตบ่อยขึ้นนะครับ ใส่หกดาวเลยครับ อันนี้ก็เคยใส่จาก rudy นั่นเอง นั่นไม่ติดครับ เดทไม่ติดนะครับผม สองทีเนี่ย เอ้ย เร็วๆเด้ เสียเวลาเว้ย เออ ต้องอย่างงี้ <laughs> ต้องใช้ skill ให้ถูกแบบนี้ครับ จะได้จบอย่างเร็วๆ สรุปตานี้ครับ ตีประมาณ สองสาม ครั้งครับผม ไม่ติดเดทนะครับ ตาที่แปดครับ เฮ้ย คนเดิมเปล่าวะ คุ้นๆเว้ย จำไม่ค่อยได้ แหม ตีติดแข็งบ่อยกว่าติดเดสอีก <laughs> เจ้าสไปครับ โอ้โห สุดยอดครับ ท่านี้ผมโคตรชอบเลยครับ ทั้งแรงแล้วก็ไหลเป้านะครับผม แถมติดแข็งอีกครับ เป็นท่าโปรดเลยก็ว่าได้ครับ เปิบ ไอ้เจฟมันกันสถานะไง ไม่นับนะครับผม เมื่อกี้ไม่นับ ยังไงก็ไม่ติดเดสแน่นอน อ้าว ตายแล้วเหรอ อ่ะ โยโย่เข้ามาครับ โยโย่ เปิบ โอ้โห ติดครับ สุดยอดครับ ทีแรกก็ติดเลยครับ แหม่ ให้มันได้อย่างงี้สิ just เรียบร้อย โอ้โห ท่านี้แรงมาก โอ้ แข็งแบบนี้ตายแน่นอนครับ ไม่เหลี่ยครับ สไปร์สุดยอดครับ สไปร์นะครับผมก็เป็นตัวแรกของเซเว่นไนท์ครับ ที่ผมเปิดได้ครับ ตอนเล่นเกมวันแรกนะ เอ้ย ตอนเล่นเกมในช่วงแรกๆนั่นเองครับ เรียบร้อยครับผม ตานี้ก็ติดเดทได้ชื่นใจครับ <laughs> ขอให้ติดตาละรอบแล้วกันครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าติดบ่อยอยู่นะ ก็ถ้าใครสนใจโปรโมชั่นนี้ก็ลองดูอ่ะ ตอนแรกผมก็ไม่กะซื้อหรอกแต่ว่ามีคนพูดว่าเอ้ยพี่บิ๊กน่าจะลองรีวิวแหวนเดนนะอะไรเงี้ยผมก็เลยเออก็น่าสนใจครับ ก็เลยจัดเลยครับถามเพื่อนๆในคอมเมนต์ก่อนอะไรเงี้ยจัดเลยเอาแต่ว่าในรอบนี้ครับเจอตัวเดิมครับมีสไปซ์แบบนี้ครับมันการสถานะไม่ติดเดนแน่นอนครับ ต้องรอมันฟื้นขึ้นมาไม่ก็ใช้ S เอ้ยไม่ก็ S ใช้ skill เร่ง turn หมู่นะครับผม แบบนี้ไม่นับนะมันไม่ติดนะครับผม โอ้ย ไปแล้วครับสองชีวิตไอรีนครับ เฮ้ยโดนคืนแล้วเนี่ย โอ้ย ไม่เป็นไรครับผมมีสไปซ์อยู่ครับกันสถานะนั่นเอง เอ้ยตานี้ตาที่เท่าไหร่วะเก้าวะครับ โอเคครับมาดูกันว่า rudy ครับจะตอบโต้ติดเดทเปล่าครับเทโอตีมันเลยตีมันเลย อ่ะยกโล่ก่อนครับกลัวตาย ฮาราเมดา ปื๊บ โตไปเลยลูกเพ่ ปื๊บโอ้โหสุดยอดครับแหมสั่งได้ดังใจครับผม อ่ะติดเดทไปแล้วหนึ่งรอบนะครับผม อ่าลิงยังอ่าลิงยังไม่ได้แยกร่างนะครับสำหรับผมโอ้โหติดอีกแล้วครับสุดยอด ติดซ้อนกันเลยครับแบบนี้ครับมันตายทันทีครับ อ่า rudy ครับจัดไปเลยครับ เหลือ skill เดียวครับแบบนี้ใช้แน่นอน ฮ่าฮ่า โอเคอีกตาแล้วกันเนอะตาสุดท้ายนะครับ ตาที่สิบนะครับผมมาดูกันว่าจะเจอตัวเดิมหรือเปล่าครับเมื่อกี้เจอตัวเดิมประมาณสองรอบนะครับผม ไปอ่ะไม่ไม่ต้องกดบี้เลยเว้ยเวลา มหาเทพหนึ่งนะครับโอ้โหตัวสุดท้ายแบบนี้ชื่อน่ากลัวไปเฮ้ย <laughs> โอ้ยมีคริสนะครับผมเปิบติดแข็งแล้วครับป้าฟันต่อโอ้โหไม่เหลือครับ อ่า rudy กลัวตายยกไว้ก่อนนะครับแล้วก็ตอบโต้ไปครับแบบนี้โต้สบายเลยครับ เปิบไม่ติดครับทีแรกนะครับผม โอ้พี่ไผ่จัดต่อครับแบบนี้ครับเรียบร้อยครับโคตรแรงครับผม มาดูลิงกันว่าจะโดนโต้แล้วติดเดทเปล่าอ้าวเวรกรรมไม่โดน rudy ครับ ตายปะเนี่ย ไม่เหลือโอ้โหโคตรแรงสุดยอดครับ อือหือ เหลือแค่นั้นครับเหลือไว้ทำไมเจ้าลิง เปิบไม่ติดครับทีที่สองครับ ลุ้นกันต่อครับ เฮ้ยทำไมไม่โลลูรี่วะ อะโธ่ นี่แนวคืน มึนไปสองครับ ได้เปรียบเต็มๆครับรอบนี้ อ่ะแยกออกมา อ่ะ เฮ้ยอะไรวะ rudy อยู่ข้างหน้านะเว้ย มองข้ามได้ยังไง ไม่โดน rudy เลยอ่ะ อ่ะ เป่าคืนครับผม เป่ามาเป่ากลับไม่โกง <laughs> อ่ะ รอบนี้จะโดน rudy หรือเปล่านะครับ โอเคโดนแล้วครับ ตอบโต้ไป ปึ๊บ ไม่ติด <laughs> โอเคจบแล้วครับผม ใช่ไหม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวนะครับผม แหวนเดทนะครับ ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าครับสำหรับรีวิวครั้งนี้ครับ ผมว่ามันก็ติดบ่อยนะ ติดบ่อยมากๆเลยครับ ผมเชื่อว่ามีหลายคนนะครับที่ยังสงสัยคาใจว่า เอ้ย ถ้าซื้อมาแล้วมันติดไม่บ่อยครับ มันก็ไม่คุ้มค่าเงินใช่ไหม ก็เอาคลิปนี้ไปดูครับ แล้วก็ตัดสินใจดูว่าซื้อดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อนะ อันนี้ผมไม่ว่าคนที่ไม่ซื้อนะ โอเค อันนี้ขนาด rudy เวลสามสิบแปดนะเนี่ย ถ้ามันเวลสี่สิบนะครับ ก็จะมีโอกาสตีติดเดทมากกว่านี้นะครับผม อันนี้มีคนทดสอบมาก็เชื่อถือได้ครับ อ่ะ เอาไปดูโปรโมชั่นแล้วกันว่ามันซื้อตรงไหนครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะ นี่ครับ อันล่างสุดเลยครับ มันจะมีเครื่องประดับหกดาวให้เลือกหนึ่งอัน แล้วก็ชิ้นส่วนปรุงพลังหกสิบ แล้วก็โทปากับรูบี้ตามนี้เลย แต่อันนี้นะครับต้องระวังครับ บางคนอาจจะคิดว่าอันนี้เป็นเครื่องประดับเลือกหกดาวเหมือนกัน มันไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นหกดาวใบเรียกนะครับผม ซื้อมามันสุ่มนะครับผม ไม่ได้แหวนเดท ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมขอเตือนไว้ก่อนแล้วกัน อ่ะ เนี่ยเมื่อซื้อมาก็จะมีแหวนเดทให้เลือกแบบนี้นะครับ อ่ะ เอาให้ดูนะครับ โอเค ก็ไว้แต่เพียงนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเครื่องประดับติดเดทอันนี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ ผมว่าคุ้มค่าครับ เพราะว่ามันได้รูบี้และโทปาสด้วย แล้วก็แหวนหกดาวอันนี้ซึ่งมันไม่ได้ฟาร์มหากันง่ายๆครับ ถ้าใครแบบว่าได้แหวนเดทสี่ดาวจากการฟาร์ม map สี่สิบเนี่ย ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยครับ แต่อันนี้เป็นแหวนเดทถึงหกดาวนะครับ ก็โอ้ย ได้ข่าวว่าที่เกาหลีก็ไม่มีใบเลือกแบบนี้ให้เลือกเช่นกันนะครับผม เพราะฉะนั้นไอ้โปรโมชั่นนี้ผมไม่แน่ใจว่าหมดวันไหนนะ แต่ว่าถ้าใครแบบว่าถ้าช้ามันก็อดไง โอเคนะครับ ก็ไว้แต่เพียงนี้แล้วกันนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนครับ แต่ว่าจะเป็นคลิปอะไรครับ โปรดติดตามกันนะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันฮาราเมดา ปื๊บ โตไปเลยลูกเพ่ ปื๊บ โอ้โห สุดยอดครับ แหม สั่งได้ดังใจครับผม